สไปดีพี่น้องยินดีตอนถับกระสุนสองเปอร์เซ็นต์คือเก่าพี่น้องมื่อนี้ชิมากมื่อนี้พี่ชั้นจะพามาเก็บหอยพี่น้องเก็บหอยกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหอยกันพี่น้องกำลังไปพี่น้องกำลังไปเก็บพี่น้องไรหอยทะเลเพื่อเบิ่งไปืส้มกันพี่น้องว่าชิบได้หรือเป่ได้พี่น้องเคล็ดลาบอะยเง้ยพี่น้องนักบริจาค

เบ่งมสมกันพี่น้องว่ามันสิลาย่ไอเราไปเนมีอันนี้นะเบ่งมุสมกันพี่นลงหอยนะป๊อตุนอย

เตืมีอยู่บ่น,น้าไม่นองไลยบองหอยนะนพี่น้องไลายล่บองหอ,ย,งงองยพี่น้องเลยเดยวก็มีเอาขึ้นมาดูว้าทุกพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นพี่น้องนี่มันโองอยู่นี่พี่น้อง,องเอ,อ้ยนี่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  Cái chụp như thế này, mười nào rồi, chắc. Mình nào tao mười năm của tao mười năm của tao mười năm của bậu mười năm Nhang nhanh nhanh như Nhanh mày mượn bớt nha, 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 bớt nha, phía nha, nha, nó nó theo, không theo Để lái lại. bao lâu. Klung mùm, nữa. Dạy, vô tay mang dưới mang dưới mang mán Eh? Mind you, nữa, nữa, nữa. Kung đây, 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 đây. khúc. Kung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  khúc. บุมีปีตงที่เนาะนีน่เนาะโอ้นี่นะมันอยู่ที่ไหนนี่เนาะสลี่สลี่จกเอาจกเอาตู้จุกมอญมันมีอ่นีนนะดำๆมันอยู่เลยจนั่ๆๆน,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 นากมาตกได้เข้ามาลาอยูอ่หน่อยสะม เดดหน่อยไม่มากมันไกลเด้มันเก็บไกล้พี่น้องเดดเนี่ยยันมันขำทั้งมืองพี่น้องเห็นบเนี่ามึงไหนพี่น้องหากดไลค์กดแชร์ด้วพี่น้องเด้อกดติดตามกดติดตามเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปมูเห็นบ่หอยนั่นน่ะ ฮะงุมเลยหลอกไปเรื่อยๆพี่น้องเลยชมไปเรื่อยหลอกไปเรื่อยหลอกไปเรื่อยม่วนพี่น้องเจ็บไปแกมากเลยหลอกใช่หน้าน้ำ nhìn pino, thấy không? nhói, uể oải nha, mì, này. bố, lái đây này. Oh. Muy nhanh Nhanh này, ngay ngay lý ngay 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 tâm ngay tâm Tăm, tăm, à? tăm, tăm ngay ngay Ló thế cao hinh ái gần tay yêu thôi đấy. Bin bên chụp, miếng chụp nhuộm. Ló thơ nái, vi nhau. Ô mầm, mầm. Mì bày sạch. Ló yêu bó đại bó. Má bò bó. Ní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  bó. kiếp mà kiếp cái bù sao vì nó ơi kèn cái con như thế nào này lại liên vực mắng nhâm dạng chẳng ngày về đây đó nhật nội Để vì nóng đây Kiếm hoài năm cân Hoài hoài xa lị cơm hoài này ăn bọ cần bỏ Bỏ Hoài Hoài nhé không hoài mạng nhảy hói băng gì Cô là bẻ bỏ Hãy subscribe đi ไล่สิพี่น้องเอ้ยน้ำก็ไลห้อยก็ลยไล่เอ้เอยพี่น้องนี่เนื้อหลืบเนื้อทำมันเป็นตาชิลายเนาะทำมันนี่นะนี่ đi cả phi nhỏ yên ngay hôm yên yên phi này phi nhỏ mi nhỏ ngay nhỏ mi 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 nhỏ

เอาไล้นี่นะก็ตุกองพี่น้องเลยพี่น้องอ้ยยังผลายใช่กินเข่าก็จะว่าไงครับอ๋อกดติดตามเด้พี่น้องเด้อไปดูไปดูอันนี้

เรื่อสิม,มื้อพี่น้องเลยพ่อเลยนอ้อเรากดติดตามไปได้พี่น้องเด้อสก็ไหลก็แชร์ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอไฟเด้อพี่น้องพ่อก็ในกิบหนาพี่น้องพ่อกล่วกาวเข้าวะสบายดีพี่น้อง